ลำดับต่อไปเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลกีฬาภายในโรงเรียนวิทยายนประเภทกรีฑาลำดับที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง วิ่ง สี่ร้อย เมตรหญิงม.ปลาย ในโอกาสนี้นามคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอกราบเรียนเชิญผู้ช่วยผู้อำนวยการจารุณีเวียงยศผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มสัมพันธ์ชุมชนให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลแก่นักกีฬาขอกราบเรียนเชิญครับ
เจ็ดสิบเมตรนะกรีฑาเจ็ดสิบเมตรทุกรุ่นทุกสี นะให้มาตั้งแถวเลยนะลูก
ผลการแข่งขันกรีฑา
เจ็ดสิบเมตร
ลำดับที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งวิ่ง สี่ร้อย เมตรหญิงม.ปลายเหรียญทอง
เป็นการแสดงทีมเชียร์ลีดเดอร์ ทีม
ได้แก่
จากคณะปะการัง ถ้าพร้อมแล้ว เชิญ
รัตนากรพรสุวรรณจากคณะยอดดอยสถิติหนึ่งนาที สามสิบจุดเจ็ดศูนย์ วินาที เหรียญเงินได้แก่กฤชกรพิมมาจากคณะขุนเขาสถิติหนึ่งนาที สามสิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด วินาทีและเหรียญทองแดงได้แก่พัฒนาฉัตรสิงห์ภูจากคณะสายทานสถิติหนึ่งนาที สี่สิบสองจุดหนึ่งสาม วินาที ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วยผู้